Pearrykid TV
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้องแพรก็จะมารีวิว Labubu มากันลองกันค่ะ คือทำยากมากเลยนะคะ คือจะบอกว่า คือทำนานจริงนะทุกคนดูดิสำหรับเราคือสวยแบบ กรีดกาเลยนะ คือไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองจะว่าได้สวยขนาดนี้เลยนะคะ แต่บางคนก็อาจจะมองแบบว่าไม่ได้สวยมากเท่าไหร่ แต่ก็สำหรับเราคือสวยมากเลยนะคะ คือทำนานจริงนะ อันนี้รวมนะทั้งหมดคือประมาณ4วัน รวมทั้งหมดคือประมาณ4วันนะคะ คือแบบงานดีมากเลยอะทุกคนเราทำเองเลยนะ แล้วก็มีข้างๆด้วยนะคะ นี่ เป็นข้างๆอย่างนี้เลยนะ นี่ก็จะเป็นสี อันนี้ก็จะเป็นแบบ อะไรไม่รู้อะตกแต่ง แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้า Labubu นะคะ ก็จะมี Labubu แล้วก็เป็นสี อุ้ยทุกคน เนี่ยแล้วคือตรงเนี้ยแล้วคือเราระบายแบบอย่างเงี้ยแบบนานมาก เราอยากได้สี เขียวชมพู แล้วก็อะไรอะเนื้อ แล้วก็สีเขียว ไม่อยากได้สีฟ้า ไม่อยากได้สีเทา ไม่อยากได้สี coffee เอ้ยสีอะไรอะ สีน้ำตาลอ่อน อะ แค่นี้ค่ะ มาแกะเปิดเลย ทุกคน คือทำแบบอุ้ยเหมือนซองขนมเลย มีการ์ดเปล่า มีการ์ดมีการ์ดเอาไว้ก่อน คือซองคือทำแบบ คือแบบหน้าของหน้าเลยอะคือทำแบบ ต้องปิดกาวสองหน้าใช่ไหมแล้วก็ตัดตัดตัดอะคือนานจริงนะทุกคน เหมือนซองขนมเลยก็เราชอบอะ ตอนอยู่ข้างนอกคือ slow มากอะ อยากได้ตัวที่เราอยากได้อะ จะได้หรือไม่ได้มาดูมันเหมือนขนมเวอร์ หุยอะไรอะ สีอะไร สีฟ้า ปะโถ สีฟ้า ไม่อยากได้สีฟ้า <laughs> ไม่อยากได้สีฟ้าทุกคน ไม่อยากได้สีฟ้า เฮ้ยแต่ slow อะชอบความ slow น้องอะ slow อะ อุ้ย slow เวอร์ slow อะ มาดูกัน คุณได้ Labubu สีอะไร คุณได้ Labubu สีอะไรก็คือสี ฟ้าแล้วก็ฟ้าแล้วก็มีอันนี้ด้วย คือเราได้สีฟ้าแล้วก็ได้ของแถมมาด้วย นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปกันนะคะ แล้วคือน้อง Labubu น่ารักมากเลยเป็นสีฟ้า แล้วก็เป็นของแถมด้วยของแถม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องแพรก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแพรด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบแบบนี้นะคะ คอมเมนต์มาเลยนะ เดี๋ยวน้องแพรจะทำให้ทุกอย่างเลยนะ
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะครับ บ๊ายบาย